เพื่อนๆเคยได้ยินคำเหล่านี้กันไหมครับ เกย์หมี เกย์ตุ้ย หุ่นหมี เผ่าเม้มปาก แต่จริงๆแล้วหุ่นหมีคืออะไร มีที่มายังไง วันนี้ echo ติดเล่าจะพาไปรู้จักกับกลุ่มคนหุ่นหมีกันครับสำหรับคนทั่วไปหมีหรือ bear ในภาษาอังกฤษนะครับก็คงจะเป็นคำเรียกสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ แต่ในอีกความหมายนึงเนี่ย bear เป็น subset ของกลุ่ม LGBTQ ครับที่บ่งบอกถึงลักษณะรูปร่างที่มีลักษณะคล้ายกับหมีนั่นเองครับแล้วก็จะมักใช้เรียกในกลุ่มของเกย์และก็กลุ่มไบเซ็กชวลครับซึ่งที่มาของคำนี้ก็ไม่แน่ชัดนะครับว่าเริ่มจากที่ไหนมาจากประเทศอะไร แต่ที่เริ่มเห็นเด่นชัดครั้งแรกก็คือในนิตยสาร The Advocate เป็นนิตยสารสำหรับชาว LGBTQ ในคอลัมน์ที่ชื่อ Who's Who at the Zoo วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 1979 ซึ่งในคอลัมน์ได้มีการเปรียบเทียบเพศสภาพเพศวิถีของคนยุคนั้นกับสัตว์ในสวนสัตว์ครับ และนิยามของหมียิ่งเด่นชัดไปอีกในนิตยสาร Bear Magazine ที่จะทำโดยริชาร์ดเบอร์เจอร์และคริสเนลสันวางแผงในปี 1987 ตัวนิตยสารโฟกัสไปยังการถ่ายแบบหนุ่มหุ่นบึกๆ ที่มีขนตามร่างกายเยอะ ซึ่งเป็นจุดของการสร้างภาพจำว่าคนที่ตัวบึกๆอวบอ้วน เป็นภาพจำของกลุ่มหมีไปโดยปริยายครับ แต่บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าหุ่นแบบไหนถึงจะเป็นหมี ซึ่งจริง ๆ แล้วกลุ่มหมีเนี่ยมีศัพท์เฉพาะแยกย่อยของหมีแต่ละประเภทอยู่ครับ เช่น bear ชายหนุ่มตัวใหญ่ มีหุ่นอวบแน่น มีกล้ามก็ได้ มีหนวดก็ดี แต่ต้องอายุ 35 ปีขึ้นไปครับ cub หรือหมีน้อยนะครับ เหมือน bear ทุกอย่างครับ แค่อายุน้อยกว่า 35 ปีครับ แพนด้าใช้เรียกคนหุ่นหมีจากฝั่งเอเชีย Polar bear หรือหมีขาว หมีที่เริ่มมีผมแซมขาวๆ หรือมีหงอกขึ้นนะครับ หรือว่าบางที่อาจจะเรียกว่า silver daddy ฮะ chubby นะครับหรือว่าหมีตัวอ้วน จะมีลักษณะที่ค่อนข้างตัวใหญ่ แล้วก็มีลักษณะที่ตัวนุ่มๆน่ากอดฮะแต่นอกจากคนรูปร่างใหญ่ที่เรามองว่าเป็นหมีแล้วเนี่ยครับคนผอมก็สามารถอยู่ใน category หมีได้เช่นกัน เช่น chaser หรือ bear chaser หรือที่ถ้าจะแปลตรงตัวก็คือว่าเป็นนักล่าหมีนะครับอาจจะดูฟังดูดุดันไม่เกรงใจใครนะครับแต่จริง ๆ แล้วก็เป็นเพียงคนผอมที่ชอบคนที่เป็นหุ่นหมีนะครับอีกอันก็คือ otter นะครับหรือว่าตัวนากก็คือเป็นคนผอม แต่ว่ามีขนเยอะนะฮะนอกจากนี้นะครับยังมีคำว่าเออร์ซูล่าซึ่งในภาษาละตินแปลว่าหมีตัวเมีย หรือถ้าที่ทุกคนคุ้นหูก็คือมาจากตัวละครเออร์ซูล่าจาก Little Mermaid นั่นเองครับ
Little tramp.
ซึ่งมักจะใช้เรียกเลสเบี้ยนที่มีหุ่นหมี สุดท้ายก็คือ mama bear นะครับก็คือกลุ่มคน transgender ที่มีลักษณะที่เป็นหุ่นหมีครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าในกลุ่มหมีก็มีการแบ่ง category กันมากมายหลากหลายก่ายกองนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็ไม่ต้องไป take serious มากนะครับ เพราะว่าการแบ่ง category เหล่านี้เนี่ยก็แบ่งเพื่อให้เรารับรู้ว่าคนนี้เป็นแบบนี้ คนนั้นเป็นแบบนั้น แต่จริง ๆ แล้วถ้าเราพอใจที่จะเรียกตัวเราว่าเป็นอะไรเป็นหมีแบบไหนเนี่ยมันก็แล้วแต่ตัวเราชอบเลยครับ ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องไปแคร์คนอื่นว่าเขาจะมองยังไง แค่เรามีความสุขกับสิ่งที่เราเรียกตัวเองว่าเป็นหมีก็พอฮะ ซึ่งปัจจุบันนะครับเกย์หมีก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นจากการทำกิจกรรมต่างๆของกลุ่ม LGBTQ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการร่วมขบวนเดินบางกอกไพรด์หรืองานประกวดคนหุ่นหมีอย่างงาน Mr. Bear Bangkok ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ ฟังเรื่องราวของกลุ่มหมีแล้วเป็นไงกันบ้างครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้โคติดเล่าต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ